สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมนะคะ มาอัปเดตนะคะเมล็ด ว่านสี่ทิศนะคะ ที่เรา นำมาเพาะไว้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ฟามิโก้ควีนนะคะ งอกดีนะคะ เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ นี่นะคะ อันนี้ฟามิโก้ควีน2กระถาง อันนี้บาบาดอสนะคะ เราก็เขียนชื่อแล้วก็ วันเดือนนะคะ วันเดือนปีที่เราเพาะนะคะ เราจะได้รู้ว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ เวลามีคนถามมาว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ การงอก อันนี้เราก็ต้องจดเองบ้าง จำเองบ้างนะคะ อันนี้คือบาบาดอสนะคะ นี่นะคะ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 63 นะคะ ที่เราเพาะเมล็ดไว้ แล้วแต่กระถางนะคะ เนี่ยเราเขียนไว้ อันนี้บาบาดอส 2 กระถาง ส่วนอันนี้ฟามิโคควีนนะคะ ที่เราเพาะเมล็ดไว้นะคะ 23 กุมภาพันธ์ 63 นะคะ กระถางหนึ่งเราใส่กี่เมล็ดจดลงไปด้วยก็ได้ค่ะ เราจะได้รู้ว่างอกกี่ต้นนะคะ เราใส่ไปกี่เมล็ด งอกกี่เมล็ดนะคะ เราจะได้กี่ต้น อันนี้กล้วยก็ใส่ประมาณนี้แหละค่ะ ก็น่าจะงอกเกือบทุกเม็ด เพราะเลือกแต่เม็ดเต่งๆ เพาะนะคะ เวลาเราเพาะเราก็นำเมล็ดนะคะ วางบนดิน แล้วเราก็ใช้ดินเนี่ยกลบหน้าบางๆนะคะ กันไม่ให้เมล็ดมันปลิว แล้วเราก็รดน้ำนะ กล้วยก็รดน้ำด้วย ครั้งแรกนะคะ รดด้วย น้ำแดงๆที่กล้วยทำนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มันก็งอกดีนะคะ ค่ะ กล้วยก็มา พามาชมเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ
ต่อไปเนี้ยทำใจห้ามเหวี่ยงคนนู้น นั่งไป